โอ้โห เนี่ยกินดีจัง แดดร่มลมตกนะครับผมนะ มาชมแพะที่คอกแพะของน้าหน่อยเหมือนเดิมนะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่รับชมทางบ้านนะครับผม ยังไงก็ที่ท่านที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะ สามารถติดตามรับชมได้ทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งหรือ YouTube ตามไปเบิ่ง Official นะครับผมนะเพื่อเป็นแนวทาง สำหรับท่านที่สนใจจะเข้ามาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะนะครับ ที่นี่เราเลี้ยงแบบยืนโรงเรือนการให้อาหาร เสริมจะมีเช้าเย็นนะครับผมนะกลางวันก็จะมีใบกระถินนะครับ ในโรงเรือนกลางวันก็จะมีแพงโกล่าแห้งนะครับผมนะต้นถั่วอัดก้อนนะครับผม ถั่วลิสงเรานี่แหละนะครับ กินกันเป็นแถวครับเย็นๆ ที่นี่เราจะทำพยาธินะครับผมนะแบบกอกเดือนละครั้ง แล้วก็ฉีดยาบำรุงเดือนละครั้งนะครับผม พยาธิแบบฉีด ประมาณ3 เดือนรอบหนึ่งนะครับ เลี้ยงแบบยืนโรงเรือนค่อนข้างจะ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง พยาธิแบบฉีดสักเท่าไหร่นะครับผมนะแบบกอกก็เดือนละครั้งนะครับผม ที่นี่พ่อพันธุ์ของเรานะครับผมนะเป็นเลือดสูงนะครับ ที่นี่เริ่มต้นเลี้ยงจากแพะหนุ่มสาวนะครับผมวัยหย่านมนะครับ ค่อนข้างจะดูแลง่ายนะครับผมค่อนข้างจะดูแลง่าย แล้วก็เราสามารถ ปรับหรือว่า หัดให้เขากินอาหาร ตามที่เราต้องการ แล้วก็สามารถปรับโครงสร้างได้นะครับผมนะตามที่เราต้องการนี่แหละคืออยากให้อ้วนก็ดูแลดีหน่อยกินเยอะหน่อยก็อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับผมนะ ค่อนข้างจะแข็งแรงครับผมแพะหนุ่มสาวค่อนข้างจะแข็งแรงดูแลง่ายครับ แล้วก็ติดคนนะครับผมนะเนี่ยติดเจ้าของมากมายืนเริ่มมี ติดมากเลยนะครับ ความสวยงามของแพะสายพันธุ์บอนะครับ เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับผมนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่รับชมทางบ้าน นะครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรรับชมทางบ้านอยากรู้ว่าส่วนผสมอาหารมีอะไรบ้างก็โทรเข้ามาสอบถามนะครับผมปรึกษาหารือกันได้ที่เบอร์โทร 098-110-8296 นะครับผมยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับผมนะ บอกตรงนี้ก็หลายสูตรหลายส่วนผสมนะครับผม โทรมาพูดมาคุยกันครับชัดเจนกว่าง่ายกว่านะครับ และสามารถติดตามรับชมการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะได้นะครับผมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจที่เบอร์YouTube ตามไปเบิ่ง Official และทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่ง เริ่มเต็ม ใกล้จะเต็มวัยหนุ่มสาวของเขาแล้วนะครับผม พอให้กฐินปุ๊บ ก็จะหันใส่กฐินอีกเลยนะครับขณะกินอาหารเสร็จนะ นู่นนะครับมืดค่ำนะเกือบทุ่มหนึ่งครับผมถึงจะ เดินไปขึ้นโรงเรือนลงนอนกันนะครับ หนุ่มน้อยเรานะครับ เริ่มบึกแล้วเริ่มบึกแล้วหนุ่มน้อยเราตอนมาแรกๆเนี่ยผอมเลยนะครับ เริ่มบึกแล้ว นี่ขนมันวับอย่างเงี้ยครับผมเพื่อสุขภาพดีเลยเนี่ย แข็งแรงเนี่ยขนเรียบมันอย่างเงี้ยครับผม ขนาดเราเลี้ยงแบบยืนโรงเรือนนะครับผมนะหาอาหารมาให้กินที่นี่ เรายังทำพยาธินะครับผมเดือนละครั้งเลยนะครับผม เพื่อสุขภาพแพะนะครับผมนะ เพราะว่าการกินยอดกฐินเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีเพลี้ยมีแมลงอะไรหรือเปล่าก็ทำให้เกิดมีพยาธิได้นะครับผม ยาบำรุงนะครับผมทุกเดือน สำหรับคอกแพะน้าหน่อยเองนะครับผมนะ ถ้าพี่น้องเกษตรกรที่รับชมทางบ้านท่านมีแนวทางยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนะ เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่นะครับผมหลายๆท่านกำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับ